วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีรักษาการที่ทำเนียบรัฐบาลเราก็ไปถามไปถามกับทางด้านของคุณวราวุฒิศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาไปถามกับแกนนำของประชาธิปัตย์ที่เป็นรัฐมนตรีอยู่ในรัฐบาลรักษาการชุดนี้คุณผู้ชมครับวันนี้คุณวราวุฒิพูดแบบนี้เลยนะฮะมีสองประเด็นเรื่องแรกก็คือถ้าจะทาบทามต้องไม่ใช่มาทาบทามตามมติของพรรคเสรีรวมไทยหรือเป็นความเห็นของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทคนเดียวมันต้องเป็นการทาบทามตามมติของแปดพรรคร่วมรัฐบาลอันนี้ประเด็นแรก ประเด็นที่สองคือถ้าพรรคก้าวไกลยังยืนยันจะเดินหน้าแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองพรรคชาติไทยพัฒนาไม่เข้าร่วมแต่ถ้าพรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลและไม่มีแนวทางจะแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองอันเนี้ย ก็คุยกันได้
เรายังยืนยันในจุดเดิมของจุดยืนของชาติไทยพัฒนานะครับว่าเรายึดมั่นในแนวทางการทำงานเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์แล้วก็เรายังไม่คิดว่าประเด็นเรื่องหนึ่งหนึ่งสองนั้นเป็นปัญหานะครับแล้วก็ยังยืนยันอยู่ในจุดเดิมนะครับ อ๋อผมคิดว่าอย่ามากังวลเลยครับของเรามันเสียงข้างน้อยนะครับยิ่งชาติไทยพัฒนาไม่ต้องกังวลเราสิบคนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ชาติไทยพัฒนาได้พูดไว้ตั้งแต่ตอนช่วงดีเบตหาเสียงแล้วนะครับว่าเราไม่เห็นด้วยกับการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยและวันนี้ก็ยังยืนในจุดจุดยืนเดิมอยู่นะครับอันนี้อันนี้ไม่ทราบนะครับแต่ที่แน่ๆชาติไทยไม่มีกล้วยนะครับ <laughs> ตอนนี้ไม่ค่อย
นี่ฮะนี่คือท่าทีของชาติไทยพัฒนาอย่างที่บอกไปถ้าเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลและไม่แก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองมันก็คุยกันได้นะน้องกวาง
อืม ค่ะ ค่ะ ส่วนอีกพรรคหนึ่งนะคะ พรรคประชาธิปัตย์ นักข่าวก็ถามเช่นเดียวกัน เพราะว่าไหนๆก็ไปทำเนียบแล้ววันนี้ คุณนฤทธิ์ ขำนุรักษ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ นักข่าวก็ถามเหมือนกันนะคะ ท่านก็บอกว่าข้อเท็จจริงเนี่ยคือเพื่อนสมาชิกพรรคก้าวไกลเขาโทรมาหาผม เขาแจ้งว่าเลขาธิการพรรคก้าวไกลจะโทรหาคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน รักษาการเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์เรื่องนี้ผมก็แจ้งให้ทางคุณเฉลิมชัยทราบแล้วนะ ว่าเลขาธิการของก้าวไกลเนี่ยเขาจะโทรหา แต่ว่าจากการตรวจสอบแล้วก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันแต่อย่างใด ส่วนทิศทางในการโหวตก็เข้าใจว่าพรรคมีมติไปแล้วนะ แต่ว่าถ้าประชุมร่วมกันอีกครั้งหนึ่งมติจะเป็นไปในทิศทางไหน มันก็ขึ้นอยู่กับผลการพิจารณาในที่ประชุมและขอปฏิเสธในการออกความเห็นแล้วกัน ถ้าหากว่าพรรคก้าวไกลเขาทอดไมตรีมา เขาพูดคุยมา ประชาธิปัตย์จะว่าอย่างไร ขอปฏิเสธลงความเห็นเรื่องนี้แล้วกัน เพราะว่าตนเองไม่ได้เป็นสส แล้วก็ไม่ได้เป็นระดับแกนนำพรรค ลองฟังดูค่ะ
ที่จริงแล้ว ผมเพียงแต่ได้รับโทรศัพท์จาก เพื่อนสมาชิกจากพรรคก้าวไกลว่า เลขาธิการพรรคชัยธวัฒน์เนี่ยจะโทรศัพท์ ถึงท่านเฉลิมชัยขอให้ผมเรียนท่านเฉลิมชัย รับสายด้วยนะครับ ผมก็เรียนท่านเฉลิมชัยว่า จะมีเลขาธิการพรรคก้าวไกลโทรศัพท์มา แค่นั้นนะครับสำหรับผมและก็ ตรวจสอบแล้วพบว่ายังไม่ได้พูดกันนะครับ ตรงกับที่ท่าน ชัยธวัฒน์ได้ได้ได้ออกมา บอกว่า ยังไม่ได้พูดคุยกันนะครับ เข้าใจว่าเข้าใจว่าพรรคมีมติไปแล้วและอาจจะมี พรุ่งนี้เช้ามีการประชุมอีกรอบหนึ่งก่อนเข้าห้องประชุม
อืมคุณนฤทธิ์บอกว่าผมเองก็ไม่ใช่แกนนำพรรคประชาธิปัตย์นะแต่ก็มีการพูดคุยกับเสี่ยต่อเฉลิมชัยศรีอ่อนรักษาการเลขาธิการพรรคคุณผู้ชมครับแล้วถามว่าแกนนำของประชาธิปัตย์วันนี้เป็นใครเป็นคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ไหมอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แม้ว่าจะประกาศลาออกไปแล้วแต่วันนี้คุณจุรินทร์พูดชัดเจนนะฮะคุณผู้ชมครับประชาธิปัตย์มีจุดยืนเดิมหนึ่งคือไม่สนับสนุนการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง และประเด็นคือไม่น่าจะสามารถเข้าไปร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลได้
ผมไม่ขอพูดรายละเอียดนะครับ เอาเป็นว่า ไม่ได้มีการเจรจาในการตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกล อันนี้ก็คือสิ่งที่ขออนุญาตที่จะเรียนให้ทราบนะครับ
แล้วมีการมาเจรจาขอเสียงสนับสนุนคุณพิธาไหมคะ
ผมไม่ทราบรายละเอียดแต่ว่ามติประชาธิปัตย์ชัดเจนไปแล้ว ซึ่งได้มีการลงมติไปเมื่อ ช่วงที่มีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับแต่ส่วนถ้าจะมีการเสนอชื่อซ้ำอีกเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จะไปพิจารณากันหรือว่าจะเป็นใครก็ตามก็จะพิจารณากัน อีกครั้งหนึ่งในช่วงเช้า แปดโมงครึ่งของวันที่ สิบเก้า นะครับที่จะมีการประชุมครับ
ชัดเจนไหมฮะน้องกวางคุณผู้ชมประชาธิปัตย์ไม่สามารถมีการเจรจาเพื่อไปร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลได้
อืมค่ะ ค่ะ แสดงจุดยืนไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
คนนี้ชัดแต่คุณนฤทธิ์นี่ยังเอ๊ะจะยังไงเดี๋ยวรอประชุมวันพรุ่งนี้ดีกว่าไหม
อืมอืม ท่านก็พูดว่าให้รอมติในที่ประชุมก็แล้วกันว่าจะว่าอย่างไรสมาชิกก็พรรคก็ว่าตามนั้น
อืม ครับ อืม